มาจ้า เตรียมเอาของออกจากตู้แล้วจ้า เตรียมเอาของออกจากตู้แล้วจ้า วันนี้วันเสาร์ค่ะ วันนี้วันเสาร์ วันนี้ก็ลูกค้าจะเยอะหน่อย เมื่อวานวันศุกร์ก็เยอะเหมือนกันค่ะ ก็จะมีเอาของออกจากตู้เสร็จแล้วก็จะมาทำของสดค่ะ มีปลาสลิด มีปลากระพง มีกระเพาะหมู เสร็จเตรียมการแล้วค่ะ แล้วก็จะมากินกาแฟค่ะ กาแฟก็ต้มเอานะคะพี่น้อง กาแฟก็ต้มเอาค่ะ จะเอาของสดออกจากตู้แล้วจ้ะ เอาออกเสร็จแล้วค่ะพี่น้อง เอาออกเสร็จแล้วก็จะหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ หมู หมึก กุ้ง เครื่องในไก่ มีทุกอย่างอยู่ในนี้ค่ะ ของสดค่ะ เวลาลูกค้าสั่งก็จะได้หยิบหยิบหยิบเอาถูกเลยค่ะ เราต้องเตรียมไว้เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นของมาจากแมคโครจ้า เสร็จแล้วก็จะมาทำของมาจากแมคโคร ก็จะมาโด๊ปกาแฟก่อนค่ะ มากินกาแฟด้วยกันเด้อจ้า น้ำกำลังฮ้อนเด้อจ้าคุณหนู กินกาแฟค่ะ กินกาแฟค่ะ 9 โมงแล้วจ้า ทางนู้นก็เพิ่งจะมาจากแมคโครค่ะ มาจะวิ่ง ไปวิ่งก่อน ไปวิ่งเสร็จก็จะไปมาจากแมคโคร ตอนนี้กำลังตั้งหน้าตั้งตาดูข่าว <laughs> เกิดอาการส่องเลยค่ะพี่น้อง เอา หอยลายค่ะ จะมีหอยลายค่ะ ปลากระพง ก็จะปลาสลิดค่ะ ปลาสลิดซื้อมาจากแมคโครนะคะ ตัวใหญ่ค่ะ ตัวใหญ่มากเลยค่ะ โอ้